ยายถือซอยกันเนี่ยนี่ซอยกันทำมาหากินนะพี่น้อง
มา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 มันใหญ่ซำใด
ยายจำใดก็พูดนี่
ขายหลายข้างไรแหละ
เอาเอายายถือซอยกันเออมือนั่นก็ถือกันนั่นแหละเอายาย นั่นนั่น
เออ
โอ้ยมันก็นอนได้สี่คนห้าคนแปดคนคนละนั่น
มุ่งครอบครัวเนาะเฮ้ย มุ่งนอนสี่คนเออ
เออสี่คนก็ได้ค่ะสี่คนสี่คนมัน
โอ้ย มันนอนอยู่ห้อนจ้ะ
สี่คนก็สี่คนมุ้งใหญ่ๆนอนสี่คนมายายเข้าไปในมุ้งก็ดู
สองคน นอนสอง สองคนมานี่นะสอง
เข้าไปก็ดู
สี่คน
เอาเข้าไป
ไปเมือง
เออนั่นลองเบิ่งก็ได้น่ะ
ไปเมือง
เออนั่นเอาบาดดิ
หน้าไปไหนเขามุ่งวาน
จ้า คักแท้ ใหญ่ๆจัมโบ้นอนสี่คน
เท่าใด เท่าใด
อย่าว่าอย่าคนที่ได้ยิน
เออ ก็เรียกว่าอันละร้อย
นะ มากแต่
มันหน่อย
เอาเอาเอาเลยเอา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 เลยพับก็ได้ซื้อเลยนี่
ใหญ่ใหญ่ เออเออ
เอาเอา
เด็กเลยแหละ
ขายแล้วเรียบร้อยค่ะ
สี่แล้วผู้ขายกับคนบ่า
เออ ผู้ขายงามมาซื้อเสียผ้าก่อนนี่ผู้ขายงาม นี่เอาเลยนี่คือย้ายย้ายกับงาม
ก็งามทางดอกไม้งาม
นักขาแต่
เนี่ยงามดอกไม้อีกแล้ว
เหมิด งามเหมิด
อย่าเอินอีดอกเลยยาย
นั่นเห็นโบ
บ่
มันโบเมนธรรมดาได้
ฮะ
ดอกไม้อันนี้เด่นนะแท้
งามแท้แจ้ว
เรียกเอา
มีอยู่มีหลายตัวอยู่ใส่
อันนี้ขายกันด้วยเลย ขายกันหาเสียง
ค่อยค่อยค่อยก็ได้อยู่ ค่อยก็ได้อยู่พอหาจะได้
อุ้ยใส่คักพี่น้องพี่น้องไทยเฮาเบิ่งของดีดีพี่น้อง
เอาใส่
แต่ถ้าเบิ่งก่อนเดือที่ได้ขายบ่
อันนี้อันนี้ก็ลอยอยู่อันนี้นะ อันค้าสั่นเลย
สี่คุณใช่ปะ ขายาวก็เอาสิ
ผู้หาได้บ่ผู้หา คนมาโซก็ให้เป็นจักเสือ โตโลกโตโลกระบุ มันยังเอาสองอันวะ หากบ่ได้ใส่แต่สิซื้อไว้ เอาสิซื้อไว้
ก็ซื้อไว้
มุงนอนขี่กัน
มันบัดกูละโบ
ได้
แต่ว่าแขนมันยาวแขนมัน
สองอัน เอาสองอันดิ สองอันกับสองร้อย
เก้าสองสิบแปด ขอทำมัน
หาถุงกับบ่มีโอ้ยเขาเฮ็ดถุงให้นะกว่า
ใส่บ่ได้โผดมัน
สองพูดเอาแค่สามร้อย
ใส่ มัดยางมือมัดโอง
ซื้อไว้ สงกรานต์แขกไทยไปมา ไม่จบว่า มาแปดคนเก้าคนนอนได้หมดเลย
ไปละ
โอ้คนเอาอยู่ในกล้องว่าถูก เออ
ถ้าสั่นได้ก็งาม
นั่นแหละพอกันมากับมาแบบเพิ่มก็มา
ฮะนี่บอก
อยากได้ยกขาสั่น
เก่งผู้ชายค่ะสั่น
เป็นผู้ช่วยไปสั่นมันมีแต่แบบนี้
แบบนี้ก็งามอยู่นะ
เอ็กกู
นี่ก็ไล่ๆ
หาได้หาสีตาก็ต้องคิดนะช่วงนี้หายใจ
ก็เราขึ้นไปได้อีกแล้ว เอาสั่งมาเบิ่งกันนะกง
นั่นเราไปมันก็ต้องซื้อมาสอง
สั่งขาสั่น
มันเป็นสร้าง
ถุง
เปลี่ยนบ่
เนาะอันนี้
อะไรค่ะสองสี
สั่งขาสั่น อันนี้มันขายาวเขาดิผีได้ใน
สองสีสมันละทำบ่นั้นบ่ได้เลยเด้เท่าไดก็อันนี้ร้อยสามสิบเก้าบาท
ยับประมาณในเออ
ร้อยสามสิบเก้า
พอดีกระเทินมาค่ะ พี่มาคางพี่
อยากได้ราคาเท่าไหร่บอกมา
พอดีกระเทิน
อันนี้นะได้นี่นะ
จัดให้
เอ้ย
ร้อยนึงแม่
บ่เทิงเฮ้ย พี่ทางพี่
ร้อยนึง
เออสั่ง
ร้อยนึงกระเป๋าข้าง อันนี้ผ้าโลก
ได้เงินลำเอามาเอามาเบิ่งเลย
ร้อยนึง